คู่รักชาวอเมริกันคู่นี้ พวกเขาได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะพวกเขาอยากที่จะมาสัมผัสกับวัฒนธรรม และวิถีชีวิต โดยพวกเขาได้หาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวภายในประเทศไทยมาว่า ที่ประเทศไทยนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางวัฒนธรรม ของพระพุทธศาสนาอย่างมากมาย นั้นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาเดินทางมาที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้พวกเขาจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมานะคะ พวกเขาก็ได้ขึ้นเครื่องบิน และได้เดินทางมาที่เชียงราย พวกเขาบอกว่าที่ประเทศไทยนั้นมีสิ่งที่เราไม่ควรพลาด นั่นก็คือวัฒนธรรมที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย เพราะที่นั่นมีวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามและหลากหลาย ให้พวกเราได้เข้าไปตามหา พอเดินทางมาถึงที่เชียงรายแล้ว พวกเขาก็ได้ขึ้นไปบนรถแท็กซี่ และได้พากันเดินทางกันไปต่อที่วัดสีขาว โดยที่พวกเขาได้มาอธิบายเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ไว้ว่า ที่วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในสามเหลี่ยมทองคำของทางภาคเหนือในเชียงใหม่ และเชียงรายและที่นี่ก็ใกล้กับที่เชียงรายมาก นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแวะที่นี่ก่อน และที่วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ทันสมัยและสวยงามมากๆ พอพวกเขาได้เข้ามาภายในวัดแล้ว พวกเขาก็เลยบอกว่าเราคาดหวังว่าสถานที่นี้จะเป็นเพียงแค่วิหารเท่านั้น แต่จริงๆแล้วที่วัดแห่งนี้มันใหญ่โตมากๆ เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในนิทรรศการศิลปะ ซึ่งเราบอกได้เลยว่าที่วัดแห่งนี้มีความหลากหลายทางศิลปะที่สวยงามและดูซับซ้อน ต่อมาหลังจากที่พวกเขาเที่ยวชมที่วัดสีขาวเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้เดินทางกันไปต่อที่วัดที่สอง จากนั้นพวกเขาได้บอกว่าตอนนี้พวกเราอยู่ที่วัดสีน้ำเงิน ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสีขาวออกมาประมาณ สามสิบ นาที โดยวัดนี้เป็นวัดที่เพิ่งจะสร้างใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยลูกศิษย์ของศิลปินผู้สร้างวัดสีขาว โดยเอกลักษณ์ของวัดนี้คือการตกแต่งสถาปัตยกรรมต่างๆด้วยสีน้ำเงินเกือบทั้งหมด ในเวลาต่อมาหลังจากที่พวกเขาเที่ยวชมที่วัดสีน้ำเงินเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินทางกันมาที่หมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงคอยาว โดยพวกเขาได้มาอธิบายเกี่ยวกับที่นี่ไว้ว่า โดยพื้นฐานแล้ว ผู้คนเหล่านี้จะเป็นคนอพยพมาจากพม่า และได้มาอาศัยอยู่ในทางตอนเหนือของประเทศไทย มาหลายชั่วอายุคนแล้ว และสถานที่แห่งนี้ก็มีไว้เพื่อปกป้องชนเผ่าชาวกะเหรี่ยง โดยการช่วยเหลือด้วยการมอบเสื้อผ้า และอาหารต่างๆให้กับพวกเขา ปัจจุบันมีคนอาศัยอยู่ที่นี่ประมาณแค่ หกสิบ คน ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ผมกับภรรยาจะได้เข้าไปชมวิถีชีวิตของผู้คนชาวกะเหรี่ยง พอพวกเขาได้เข้ามาภายในหมู่บ้านแล้ว พวกเขาก็ได้เข้ามาทักทาย และถามเรื่องสารทุกข์สุขดิบกับชาวบ้าน จากนั้นภรรยาของเขาก็ได้บอกความรู้สึกเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ไว้ว่า ฉันได้เจอกับชนเผ่าชาวกะเหรี่ยงที่ฉันอยากจะมาเจอทั้งชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กันอย่างไม่ถูกต้อง มันดูขัดกับหลักจริยธรรมของฉันมากเลย พอพวกเขาเที่ยวชมที่หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงเสร็จแล้ว พวกเขาก็เดินทางกันไปต่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พวกเขาบอกว่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เบื่อกับอาหารไทยแล้ว เราขอแนะนำให้คุณมาที่ร้านนี้ เพราะว่าที่นี่มีอาหารที่ถูกปากสำหรับชาวตะวันตก แต่วันนี้พวกเราจะไปกินหม้อไฟกัน พอพวกเขาได้มาที่ร้านหม้อไฟแล้ว พวกเขาก็ได้มากินอาหารกันอย่างอร่อยอร่อย และเรื่องราวของพวกเขาในวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ